สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพรสวรรค์มาเสนอเมนูต้มจืดมะระขี้นกนะคะ เราก็มาเตรียมกระเทียมกันนะคะเพื่อนๆ สับกระเทียมเตรียมไว้เพื่อจะเจียวใส่ต้มจืดมะระขี้นกของเรานะคะ นี่นะคะกระเทียมของเราก็ได้แล้ว นี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาเตรียมหมูสับที่เราจะใส่มะระขี้นกกันนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ หมักด้วย น้ำมันหอยนิดหน่อยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หรือใครจะเติมรสดีอีกหน่อยก็ได้นะคะ ในหมักไว้ พอดีมะระขี้นกมีสวน ออกเยอะนะคะ เราก็เลยเอามาทำอย่างอื่นด้วย ก็ ใช้ได้ค่ะ ตรงนี้ นี่นะคะ เราก็ใส่ซ้ำที่เราคั่วกระเทียมเมื่อกี้ไว้ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ เราจะมาเจียวกระเทียมกันก่อนนะคะ สูตรใครสูตรมันนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้เราทำแบบนี้ นี่ เจียวกระเทียมให้เหลืองก่อน โอเค นี่นะคะเพื่อนๆ กระเทียมเจียวของเราก็เริ่มจะเหลืองแล้ว เจียวให้เหลืองหอมนะคะ แต่ว่าไม่ต้องให้เหลืองเข้มมาก อันนี้ก็คือจะเป็นเหลืองประมาณนี้ สีอ่อนๆ นิดหน่อยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ สีนวลก็มาอยู่ในครัวทุกวันเลย นี่สีนวล มาช่วยทำกับข้าวทุกวันเลยค่ะ สีนวลทักทายกล้องก่อนเร็ว นี่นะคะเพื่อนๆ เราก็ใส่เกลือกับรสดีลงไปนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนิดหน่อย น้ำปลานิดหน่อยค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่หมูที่เราแอบไปปั้นมาให้เป็นก้อนกลมๆไว้ เสร็จแล้วเราก็ใส่มะระขี้นกลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ใส่มะระขี้นกลงไปแล้ว พอเราใส่มะระขี้นกลงไปแล้ว เราก็ปิดฝาไว้ เดือดรอปรุงรสอีกชิมรสอีกทีค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆเริ่มเดือดแล้วเราก็คน สเต็ปแรกอะตอนที่เราเจียวกระเทียมเราต้องให้ไฟอ่อนนะคะ ไม่งั้นกระเทียมจะไหม้ค่ะ แล้วมาตอนหลังอะเราก็ เร่งไฟขึ้นให้น้ำเดือดเพื่อที่จะเติมหมูสับของเราที่ปั้นเป็นก้อนไว้ลงไปนะคะ เราจะมาชิมกันค่ะเพื่อนๆว่าใช้ได้หรือยัง รสชาติพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราปิดฝาหม้อไว้แล้วก็เคี่ยวต่อนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆมะระของเราก็เคี่ยวไปสักประมาณเกือบยี่สิบนาทีได้ ใครชอบเปื่อยให้มันนิ่มขนาดไหนก็ ตามที่เราชอบเลยนะคะ ใช้สารพีจิกดูเนื้อมะระนะว่าชอบนิ่มประมาณไหน คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆ เราใช้ของจากสวนให้เกิดประโยชน์แล้วก็ในมะระนะคะ มีวิตามินค่ะ เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะ ทำทานกันในครอบครัวได้ลองดูนะคะ ถ้าหากว่ากลัวว่าเขาจะขมนะ ก็เอาไปลวกน้ำก่อนแล้วก็น็อกน้ำเย็นไว้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ปรุงรสเครื่องต้มจืดให้เรียบร้อย แล้วก็ค่อยเอามาใส่ตามในคลิปนี้ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ